สวัสดีครับพี่น้อง ผมจะพามาชมข้าวผมนะครับ หอมปทุม กำลัง ขึ้นน้ำเตรียมปุ๋ย ใส่เที่ยวสองนะครับหว่านปุ๋ยใบหยกครับ กลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ ครับ ข้าวหกสิบวันนะครับหอมปทุมครับ ยังเขียวอยู่เลยนะครับ เพิ่งจะเริ่มใส่น้ำครับ หมักเทนเดอร์ย่อยข้าวดีด หลายดอกหญ้า ยังไม่หมดดีนะครับ เราต้องกำจัดข้าวดีด ให้พ้นจากนาเราไว้ได้ครับ ด้วยการหมักเทนเดอร์ครับ ปกติ ตรงแปลงนี้ข้าวดีด เยอะมากครับ ตอนนี้หายไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ครับหอมปทุมครับ ใบตั้งนะครับ ตรงนี้จะงามมากกว่าเพื่อนหน่อยครับอยู่ในร่มไม้ ยังเขียวดีเป็นปกติครับ เขียวปกตินะครับ แบบนี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมใหม่ตอนช่วงข้าวออกรวงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องครับ